เขามาเห็นเนาะ มาให้เบิ่งว่าข้างในเพิ่นอลังการขนาดใดเนาะ สำหรับสย สยามพารากอนเนาะ มันก็เป็นแบบ ต้นคริสต์มาส สบายดีสวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวนาchannel วันนี้บ่าวนาจะพาทุกคนมาสยามพารากอนคือเก่าคือเดิมเพียงเนาะ เห็นเนาะบ่าวนาสิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะว่า มอสิฮอดอ่า มอสิฮอดวันคริสต์มาสแล้วเนาะว่าเพิ่นได้เพิ่มเติมหยังมาอีกแน่เนาะแม่เนาะวันนี้บ่าวนาเลยจะพาทุกคนเนาะมา มาเบิ่งเนาะมาชมเนาะ จะให้ชมเนาะเพียงเด้อ เออเนาะ คนก็หลายแฮงเลยเนาะ นี่ก็เป็น อ๋อคนหลายอีหลีเนาะ นี่เนาะเพิ่น อันนี้คือตอนบ่าวนามาตอนนั้นยังบ่ทันได้เห็นเลยเนาะ เพิ่นเสริมมาใหม่หน่อยเนาะแบบใหม่เสริมมาใหม่เนาะ มันก็เป็นแบบ ต้นคริสต์มาส สวยงามอลังการเลย คนหลายเนาะแม่นบ่หลายเนาะ คือว่า เดี๋ยวแม่บ่าวนาสิลองย่างเข้าทาง คือว่า สุดยอด คนรู้สึกว่าหลายก่อนเหมือนเนาะ คนรู้สึกว่าคนหลายกันเนาะ ครับ เดี๋ยวบ่าวนาให้เบิ่งให้เนาะ อืม ฉะนั้นก็เป็นทางรถไฟฟ้านั่นเนาะคือบ่าวนาเคยถ่ายแหละเนาะแต่ว่าเป็น ยังสวยงามเหมือนเก่าเนาะเพิ่นเติมแต่งมาอยู่เนาะ นี่ก็เป็น คนหลายอีหลีเราพี่น้องเอ้ย คนยืนอยู่เทิงก็มีเนาะยืนรอรถเนาะ ก็ อันนี้นะเนาะ สวยงามมาเลยลองคนหลายเนาะมื้อนี้บ่าวนามาอัปเดตนะแม่เนาะบ่าวนา มาอัปเดตในเบิ่งเนาะแม่เนาะว่า เดี๋ยวบ่าวนาสิไปเอ่อเซ็นทรัลเวิลด์ต่อเนาะตรงนี้เนาะคุณ รถไฟฟ้านะ รถไฟฟ้าข้างบนพี่น้องสองคันนี่บ่ สวยงามอลังการพี่น้อง บ่าวนามาอัปเดตเนาะพี่น้องว่าเพิ่มยังมาแน่เนาะ กับเพิ่มมาหลายอย่างเนาะ เดี๋ยวบ่าวนาสิเข้าไปข้างในเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนาสิลองเข้าไปข้างในเนาะไปถ่ายอยู่ข้างในเนาะ ถ่ายน้ำแบบใกล้ๆนะบ่ได้ไปถ่ายใกล้ดอกถ่ายข้างในนิดนึง ว่าเพิ่นมีหยังแปลกปลอมเข้ามาแน่เนาะ ข้างในก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง เอ่อสวยงามมาเลยพี่น้องเนาะ บ่าวนาไปถ่ายไปไกลๆ อ่า นี่เพิ่นสิเป็นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนาเขามาข้างในเบิ่งเนาะบ่าวนาจะบ่เข้าไปลึกเนาะพี่น้องเนาะบ่าวนาเขามาเห็นเนาะ มาให้เบิ่งว่าข้างในเพิ่น อลังการขนาดใดเนาะ สำหรับสย สยามพารากอนเนาะ ตอนนี้อยู่ข้างในบางเนาะข้างในอ่าสยามพารากอนเนาะเนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง สวยงามนะพี่น้องมึงข้างล่างก็น่าได้ สยามพารากอนเนาะ ตอนนี้บ่าวนาอยู่สยามพารากอนเนาะอยู่ข้างในเนาะบ่าวนาก็มาข้างในมาเลย สุกคนลายแห้งเนาะเนาะลายแห้งเลยมันนี่ ว่ามันเป็นวันหยุดของคนหลายๆคนเนาะก็เลยให้แต่คนมาเที่ยวลายเนาะ น่าพาเบิ่งคนข้างนอกเนาะ โอเคเนาะท่านนั้นก็เป็นเอ่ออุโมงค์ไฟเนาะตอนนี้เนาะบ่าวนาอยู่อุโมงค์ไฟเนาะ พาทุกคนมาอัปเดตเนาะ บ่าวนามาเสือที่ซองนี่แหละถ้า คนเคยเบิ่งคลิปบ่าวนาคือสิเห็นเนาะเป็นครั้งที่สองของบ่าวนาที่มา สยามพารากอนเนาะเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวบ่าวนาสิไปอ่า ไปถ่ายอยู่อ่าเซ็นทรัลเวิลด์ตอนนั้นเนาะถ้าบ่ได้ อ่ารอติดตามคลิปต่อไปนะเนาะแล้วสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวนาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับเจอกันใหม่เด้อในคลิปหน้าเด้อเจอกันอยู่เซ็นทรัลเวิลด์